สิ่งที่ทุกคนจะได้เห็นต่อไปนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในเมือง Brookhaven และตอนนี้มันก็มีตัวประหลาดตัวเบ้อเร่อเย้ย ทุกคนเห็นตรงนั้นไหมคะ นั่นคือสปอนบ๊อบทำไมตัวมันใหญ่ขนาดนี้ และดูเหมือนว่าเจ้าสปอนบ๊อบตัวนี้เนี่ยมันตัวใหญ่บิ๊กบึ้มมากๆเลยนะทุกคน แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครเอามันมาปล่อยไว้ นี่คือ map ที่เป็น map Brookhaven จริงๆ พี่ไม่ได้เป็นคนสร้างนะบอกให้ก่อน แต่ว่าใครล่ะ ใครเป็นคนเอามันมาปล่อยไว้ ว้าวุ่นกันทั้งเมืองเลย เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าเจ้าสปอนบ๊อบยักษ์ตัวนี้มันมาได้อย่างไร โอ้โหหน้าตามันดูอย่างหลอนมากเลยทุกคน ดูดิ โอ้ย มันเป็นสปอนแบบว่าไม่ใช่สปอนน่ารักอะทุกคน มันเป็นสปอนแบบ ชายหยงขวัญ ดูเหมือนมันจะติดนะ เราไปช่วยมันดีกว่าไหม เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่านะคะ ว่าความเป็นจริงแล้วมีใครบังคับมันอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวก่อนอื่นเราลองมาสัมภาษณ์คนที่อยู่แถวนี้ดีกว่านะคะ ว่ารู้สึกยังไงกับเหตุการณ์ครั้งนี้อันดับแรกก็ต้องเลือกไมค์ก่อน เอาคนหาย เอ้าแล้วเหมียวก็หายไปไหนเนี่ย ไม่บอก คุณรู้สึกยังไงบ้างคะว่าสปอนบ๊อบตัวใหญ่แบบนี้มาอยู่กลางเมือง Brookhaven ฉันไม่รู้ ผมกลัวมากครับ หัวผมโอ้ผมร่วงโอ้พระเจ้าช่วย เดี๋ยวมาสัมภาษณ์สองคนนี้ดูดีกว่านะคะทุกคน คุณรู้สึกยังไงบ้างคะอ้ายน่ากลัว เดี๋ยวกันดิกลับมาก่อน อยู่ไม่ได้แล้วครับ ตอนนี้คือคนทั้งเมืองก็ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะทุกคน เพราะว่าตัวมันใหญ่จริงๆ เดี๋ยวพี่นะคะจะพาทุกคนขึ้นไปดูข้างบนดีกว่า มาดูกันว่าสปอนบ๊อบตัวนี้เนี่ยมีใครบังคับมันอยู่หรือเปล่านะคะ แล้วมันมาได้ยังไง หรือว่าใครรู้วิธีการที่จะมาปล่อยอะไรแบบนี้นะคะ ก็เมนบอกพี่ด้านล่างใต้คลิปทีนะคะทุกคน เอาล่ะขึ้นมาดูกันโอ้ย คือมันลอยอยู่อะทุกคนปะดูดิดูดิ อุ้ยแต่มันก็ไปไหนไม่ได้นะ คือมันติดอะ แล้วใครเอามันมาปล่อยวะ โอเค เราจะถ่ายภาพเก็บไปฝากน้องๆทุกคนเลยนะคะ เอ๊ะ มองตรงนี้ก็ยังดูไม่ค่อยเห็นนะทุกคน ซูมเข้าซูมออกแล้วก็ยังมองไม่เห็นนะคะ ว่ามีใครอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ครั้งนี้หรือเปล่า พี่คิดว่าเราควรจะต้องขับฮอไปดูใกล้ๆแล้ว มาดูกันนะว่า <laughs> มันจะมีอะไรอยู่ข้างบนหรือเปล่านะคะ หรือมันเป็นการแบบว่าเป็นบอลลูนยักษ์เป็นแบบว่าไอเทมใหม่อะไรแบบนี้หรือเปล่านะคะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ต้องไปดูพร้อมกันเลยค่ะ แต่จากที่ดูนะเหมียวอยู่ไหนเนี่ยอยู่ตรงนู้น เห็นหรือเปล่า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  เฮ้ยทุกคนเห็นหรือเปล่ามันมีคนคนหนึ่งที่บินไปบินมาอยู่เมื่อกี้นี้ อ่ะเพื่อให้ทุกคนได้เห็นแบบชัดๆนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนั่นไงมันอยู่ตรงนั้นยังอยู่เลยเห็นเปล่า เดี๋ยวพี่จะทำการติดตั้งเฮลิคอปเตอร์ก่อนนะคะแล้วจากนั้นเราจะบินขึ้นไปดูใกล้ๆกันมาดูกันว่ามีใครอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นี้ เอาล่ะขึ้นไปเลยนะขึ้นไปแล้วเพิ่ม speed ความเร็วหน่อยสปอนบ๊อบตัวนี้นะคะถึงมันจะมีขนาดใหญ่ก็จริงนะทุกคนแต่เวลาที่เราโดนมันนะคะมันไม่ทำอะไรเรานะ เมื่อกี้นี้เหมือนเห็นอะไรแวบๆเลย นี่นะคะเราสามารถบินเข้าก้นมันได้เลย <laughs> เจ้านายลงมามันอันตราย แป๊บนะเหมียวฉันขอสำรวจก่อนข้างในของสปอนบ๊อบนะคะคือแบบว่าเป็นฟองน้ำแล้วก็มีสีเหลืองๆเต็มไปหมดเลย แต่เอ๊ะเมื่อกี้เห็นแวบๆนะเหมือนมีคนควบคุมอยู่ ตอนนี้คนทั้งเมืองคือว้าวุ่นมากๆเลยนะคะเพราะว่าไม่รู้ว่าสปอนบ๊อบตัวนี้เนี่ยมันเกิดมาได้ยังไงนะคะทุกคน แต่จากที่ดูๆแล้วนะคะมันต้องมีคนเสกมันขึ้นมาแน่ๆมันไม่มีทางที่จะมากำเนิดเองแบบนี้หรอกถูกปะ แถมมันขยับได้แบบนี้เนี่ยแสดงว่าต้องมีคนคอยบังคับควบคุมมันอยู่ค่ะ พี่ซีคิดว่าเราต้องหาต้นตอให้เจอนะไม่อย่างนั้นนะคะเมืองนี้ต้องพังพินาศแน่ๆเลย แต่ดูแล้วนะคะทุกคนเห็นหรือเปล่าเอ่ยว่าคนควบคุมมันอยู่ไหน <laughs> คือมันก็มองยากเหมือนกันนะพี่ซีมองไม่เห็นเลยค่ะอุ้ยมันย้ายไปตรงนั้นแล้ว ขึ้นไปบนภูเขาเหรอนี่ฉันมีเฮลิคอปเตอร์ฉันขับตามได้จ้า ไหนดูซิ ทุกคนคิดว่าจะเจอกับอะไร <laughs> เฮ้ย จะว่าไปแล้วมันก็ดูหวาดเสียวเหมือนกันนะคะทุกคน ดูดิมันลอยกลางเมืองแบบนี้เลยอะ ใครทำเป็นบ้างพี่อยากจะเสกเหมียวตัวใหญ่แล้วก็เอามาป่วนเมืองโบรคเฮเว่นบ้างจังเลย เอาละค่ะเดี๋ยวเราลองลงไปข้างล่างกันดูนะคะ พี่ว่าคนที่บังคับได้มันน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ แต่ว่า อยู่ตรงไหนนะหูยสปอนบ๊อบตัวนี้มีเชื้อราด้วย เชื้อราขึ้นเต็มหลังเลย ถ้าเป็นคนก็เป็นกลากเป็นเกลื้อนปะเนี่ยสงสัยไม่ได้อาบน้ำ ตอนนี้ก็เริ่มเช้าแล้วนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าเช้าแล้วเจ้าสปอนบ๊อบตัวนี้มันจะหายไปหรือเปล่า โอ้มันก็ไม่หายไปนะมันยังคงอยู่เหมือนเดิมเลยค่ะทุกคน โอเค ตอนนี้นะคะ มันติดแหงกอยู่ตรงนั้นแล้วค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะลอง ไปเดินสำรวจด้านล่างกันดูนะเผื่อคนควบคุมนะคะเขาจะอยู่ข้างล่างหรือเปล่า มาดูกัน อุ๊ยลำบากแท้ <laughs> เอาละค่ะเราจะใช้รถถังไปปราบสปอนบ๊อบตัวนี้กัน นี่มันอยู่ข้างหลังแบบนี้ใช่ไหม เราก็จะทำการขึ้นมาบนรถถังแบบนี้เลย และจากนั้นเราก็จะยิง อุ๊ย พอยิงปุ๊บมันโผล่มาอีกตัวนึงเฉยเลยทุกคน โอ้ my god มันแยกร่าง แย่แล้ว เป็น2ตัวแล้วเนี่ย อ่ะไหนลองยิงอีกทีดิ ไม่หรอกมั้ง โอ้เป็น3ตัวแล้วเนี่ยโอ้ย3ตัวจริงทุกคน อะไรอะทำไมยิ่งยิงมันยิ่งแยกร่างอะ หรือว่ามันจะเป็น ปรสิตเหรอ ที่แบบว่าขยายเผ่าพันธุ์โดยการแยกชิ้นส่วนแบบว่าโดนตัดส่วนใดส่วนหนึ่งไปแล้วแล้วก็แบบว่าสามารถมีชีวิตอยู่ได้ไม่น่าจะใช่นะ ขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่านะคะ อุ้ยมี3ตัวแล้วทุกคนสปอนบ๊อบตัวใหญ่มากเลย ชาวเมืองทุกคนต่างหวาดกลัวนะคะ ทุกคนไม่กล้าออกจากบ้านเลยเฮ้ยช่วยด้วยทุกคนพี่เจอแล้วพี่เจอแล้วพี่เจอแล้ว คนนี้น่าจะเกี่ยวข้องหรือเปล่าดูดิตัวเขามีสปอนบ๊อบเต็มไปหมดเลย แสดงว่าเจ้าคนนี้แหละคือคนที่ทำให้สปอนบ๊อบยักษ์เกิดขึ้นมาใช่ไหม มองอะไร นายคือคนที่ทำให้เกิด เจ้าตัวยักษ์ขึ้นมาใช่ไหม ใช่ แล้วนายทำอะไรฉันอะ ฉันก็กำลังจะทำให้เธอกลายร่างเป็นสปอนบ๊อบไงล่ะ ไม่ และในตอนนี้เมืองบร็อกเฮเว่นก็ไม่มีความสงบสุขอีกต่อไป ตัวใครตัวมันนะคะ ดูก่อนกลับมาก่อน